Harley Davidson Softail Breakout หนึ่งหนึ่งสี่ All Black นะครับดำทั้งคัน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถเจ้าของเดียวเงินสดไม่ติดไฟแนนซ์เลยเล่มสวยๆนะครับ คันนี้วิ่งเพียง พันหนึ่งร้อย เท่านั้นตามมาชมได้เลยแฮนด์กว้างๆ เท่ๆ ก้านเบรกก้านคลัตช์ one finger นะครับกอกา Screaming Eagle ดูท่อนิดนึง ท่อ Bassani Sweeper Black นะครับรอๆดูๆกันไป สวยเนียนกริบทุกจุด ใครหา Breakout อยู่จัดไปได้เลยนะครับ สวยงามมากอ่าอยากให้ดูตัวรถรอบคันกันก่อนนะครับ กริบทุกจุดสภาพป้ายแดงเลยนะมาดูฝั่งนี้กันนึงฝาดาร์บี้นะครับ Harley Davidson นะครับ มีมาให้ครบคันเลย ใครหาอยู่จัดไปนะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อยโคตรหล่อ เลขไมล์หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้น มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เราเปิดไว้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นเจ้าของ Breakout Full Black คันนี้ไปได้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ